สวัสดีครับรายการครับต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษครับ รีวิวหนังสือพิมพ์สี่ฉบับนะครับ ไทยรัฐเดลินิวส์ข่าวสดมติชน วันพุธที่เก้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับผม เรามาเริ่มกันจากไทยรัฐก่อนเลยนะครับ ไทยรัฐนะครับด้านบน ข้าวยำดาหลานะครับทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตน์ ประธานข้าวยำดาหลาออร์แกนิกส์ที่ทรงสาธิต คำประทานแก่ผู้เข้าเฝ้ารับเสด็จ ในโอกาสชมบูประเทศไทยที่ งาน ดับเบิลยู ที เอ็ม สองศูนย์สองสอง ที่ลอนดอน สหราชอาณาจักรนะครับพร้อมชูอาหารไทยเป็นซอฟต์พาวเวอร์ หนึ่งนักท่องเที่ยวนะครับ อันนี้ก็คือ World Travel Mart สองศูนย์สองสอง นะครับ ทำข้าวยำฝรั่งโชว์ในลอนดอน ทูลกระหม่อมชวนเที่ยวไทยนะครับ ป้อมปัดทะเลาะ อ่าปัดทะเลาะป้อมตู่ยันยังไม่ย้ายนะครับอย่าศึกสองพรรคหนูกับจุรินทร์คอรมอถอนแล้วขายที่ต่างชาติ พีรพันธ์ โผล่ทำเนียบประกบติดอ่าอันนี้ลอยคู่อ่ะ ประยุทธ์จันทร์โอชาและภรรยา ร่วมลอยกระทง ใบเดียวกันภายหลังเป็นนายก ประธานจัดงานลอยกระทงวิถีใหม่สืบสาน ประเพณีคู่ความ ยั่งยืนที่คลองผดุงกรุงเกษมนะครับ นายกขออธิษฐานประเทศหมดทุกข์ ประชาชนมีสุขสิ่งไม่ดีชั่วร้ายไปกับสายน้ำ ครับก็อัดเงินให้ประชาชนเยอะๆครับประเด็นเดียวประเด็นเดียวนะประเด็นเดียวไม่ใช่แค่ลอยกระทง แห่ลอยกระทงคึกคักทั่วประเทศสืบสานประเพณี จัดกิจกรรมฮาสนั่นนายกขอประชาชนมีสุข ตื่นตาพระจันทร์สีเลือดอลังการ วันเพ็ญเดือนสองหลายจังหวัดทั่วไทยจัดงานสืบสานประเพณีลอยกระทงกันคึกคักหลังต้องซบเซาเงียบเหงา มากว่าสองปีเพราะพิษโควิด นะครับ อันนี้อะไร เพชรหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้าน อัมพัชราภาโชว์เครื่องเพชร การเล็กติก้ามูลค่าหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้าน ฝีมือรังสรรค์ของบิวตี้เจมนะครับ อัมพัชราภาโชว์เพชร หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้าน รวบเสีย ตรงกามโฉด ภาคผู้เยาว์ ตำรวจบุกจับนายสมทรงเหลือเสียตรง คนถอดเสื้อนี่ครับอยู่ที่ กาญจนบุรีภาคผู้เยาว์และซื้อบริการเด็กหญิงถ่ายคลิปขณะ รวมเพศขายออนไลน์นะครับโอ้โห คนดังเมืองกาญจน์ซื้อบริการเด็กหญิงปืนบังคับให้เสพยาขายคลิปในกลุ่มลับ อันนี้งามอลังการ โบ เมลดาสุสีนักแสดงสาวแปลงโฉม เป็นนางนพมาศในงาน ลอยกระทงแห่งความเจริญรุ่งเรืองที่ไอคอนสยามนะครับนี่ ขยายผลนรก จินหลิงปสตามยึดไอซ์สองร้อยกิโลซุกย่านห้วยขวางนะครับ อันนี้ก็ไทยรัฐนะครับแฟนรายการนี้ไทยรัฐนะ ไทยรัฐครับไม่ได้ดูหน้าใน <laughs> เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องรีบไปข้างนอก เดี๋ยวต้องรีบไปข้างนอกอ่ะไทยรัฐอ่ะไทยรัฐต่อด้วยอะไร ต่อด้วยมติชนนะฮะ เนี่ยแบบสดๆเลยนะครับแกะกันเห็นๆเลย เล่มละสิบบาท เล่มละสิบบาทอ่ะแกะกันเห็นๆเลย เนี่ยนะครับ แกะกันเห็นๆอ่ะต่อ ต่อนะครับต่อต่อ มาดูมติชนครับขอบคุณมติชน ปรามอนุทินจุลินเบาๆบิ๊กตู่สั่งพักรบขอช่วยผ่านเอเปกก่อน ปิดห้องเคลียร์ใจบิ๊กป้อมแล้ว บิ๊กปิดห้องเคลียร์ใจบิ๊กป้อมเลิกแล้วกฎหมาย ต่างชาติซื้อที่เหตุ ถอย ทัวร์ลงไงทัวร์ลงขายต่างชาติสวดองประชามติแก้รัฐธรรมนูญอันนี้ประยุทธ์จันทร์โอชาก็ อันนี้ไม่ใช่คุณประยุทธ์นะ โอ้โหมติชนไม่ให้ความ ไม่ขึ้นภาพประยุทธ์ลอยกระทงนะเมื่อกี้ไทยรัฐขึ้นภาพลอยกระทงอ่ะ ร่วมลอยชัชชาติสิทธิพันธ์และคณะรัฐมนตรีนะครับก็ สืบสานประเพณียั่งยืนลอยกระทงกระทรวงวัฒนธรรมเป็นแม่งานนะครับ อันนี้กวาดล้าง พลตำรวจเอกดำรงศักดิ์กิตติประภัส จับกุมผู้ต้องหาค้าอาวุธ แถลงข่าวนะฮะ สร้างความเชื่อมั่นต่างชาติก่อนการประชุมเอเปก ต้องมีแถลงข่าวด้วย รับรับไม่เป็นนะรับรับไม่เป็น เดี๋ยวคนก็จะงงโอ้โหบ้านเมืองเราทำไมมันมี อาชญากรรมเยอะอย่างนี้ ต้องโชว์ครับ กวาดมาแล้วต้องโชว์ มัน ไม่ใช่เรื่องน่าดีเลยนะ เป็นเรื่องที่ทำไมมันเยอะอย่างนี้ สร้างความเชื่อมั่นให้นานาชาติ สามสิบสามลอยหยุดลอยกระทงคึกคักสุโขทัย แห่ไปพระเลิกเชียงใหม่จัดยี่เป็งยิ่งใหญ่ มัน มันมี มันมี ใน ทวิตเตอร์ นะฮะแฟนรายการ บอกว่างานลอยกระทงเนี่ยพอดีผมไม่ได้เขียน ลอยกระทงเนี่ยเป็นงานที่สร้างมลพิษมลภาวะเยอะที่สุด เป็นขยะ เป็นขยะเต็มแม่น้ำครับ ก็จริงของเขาอ่ะ จริงของเขาครับจริงของเขา อืมไม่เถียงเลยพูดจริงอ่ะไปดูต่อนะครับ ผับ บาร์ปิ้งย่าง ดังต้านแรง หวันหวันฉุดดึงเศรษฐกิจทำไมอ่ะ แนะแบ่งกลุ่มธุรกิจสู้แพงอย่าเหมายกเข่งกับควักหมื่นล้าน ซื้อไทยคมจากอินทัชโอ้โหรวยจริงๆนะ ทีมคุณสารัตน์รัตนวดีเนี่ย เคลียร์ใจอ่ะเคลียร์ใจ เคลียร์ใจ ประยุทธ์กับประวิตรนะ นั่งหารือกัน ห้องรับรองสีเหลืองทำเนียบรัฐบาลนะครับ อธิบดี เอาใหม่อันนี้ปฏิทินรับมหกเนาะ อธิการบดีมรามตกเก้าอี้สภามหาวิทยาลัยลงมติถอดถอน สืบพงษ์ปราบใหญ่สามข้อหาพัน คดีรวยผิดปกติ วุฒิปริญญาเอกปมถวายฎีกาสั่งพ้นทันที สั่งพ้นทันทีหน้าตาก็ยังหนุ่มอยู่เลยนะ เคาะเยียวยาบ้านท่วม ห้าถึงเจ็ดพัน ครัวเรือนนักท่องเที่ยวล้นอินทนนท์ ขอพูดถึงการศึกษาหน่อยครับแฟนรายการขอพูดถึงการศึกษาหน่อย ไอ้ปอเอกปออะไรทุกวันเนี้ย ปริญญาเอกด็อกเตอร์ในเมืองไทยเนี่ยมันเกลื่อนไปหมด มันไม่ดูไม่มีคุณค่ามันดูเป็นของโหลไปเลย คือถ้าเอาเรื่องการศึกษาจริงๆนะครับ เรียนอะไรก็ได้ขอให้มันหายจนเนี่ยประเด็นเดียวครับ ประเด็นเดียวต้องมีชีวิตที่ดีขึ้นหายจนนะ ทุกวันนี้ผม คือผมเป็นคนสนใจเรื่องการศึกษานะ ดูหลักสูตรหลักสูตรไม่อัปเดตเลย กระทรวงศึกษาธิการนี่อ่อนมากนับวันนับอ่อนอ่อน อ่อนลงไปเรื่อยๆทำไมมันเป็นอย่างนั้นในประเทศ ตลกจริงๆอะไรอ่ะ ปิ่นศักดิ์อรรถพล สองอธิบดีเปิดภารกิจที่ท้าทาย ท้าทายยังไงครับพี่ จุฬาธรรมศาสตร์ก้าวไกลลุมค้านกสทช ควักเงิน หนึ่งจุดหก พันล้านถ่ายทอดบอลโลก ชี้ค่าลิขสิทธิ์ สูงผิดวัตถุประสงค์ หนึ่งพันหกร้อย ล้านเลยเหรอ ก็ฮะ <laughs> บ้านเมืองเรามันก็แปลกๆ เห็นเขาบอกประเทศอื่นหกร้อยล้านใช่ไหม อ่ะ เรามาดู เดลินิวส์ฮะ เดลินิวส์ เดลินิวส์กันต่อแหมจริงๆอยากอ่านหน้าในนะครับไม่มีเวลา อ่ะหน้าใน อ่ะไม่ใช่เดลินิวส์ บิ๊กตู่ภรรยาชื่นมื่นลอยกระทง อันนี้ทูลกระหม่อมหญิงไปงาน World Travel Mart นะ Travel Market ที่ลอนดอนนะครับ จุฬาธรรมศาสตร์ค้านดุเดือดกสทช.ซื้อลิขสิทธิ์บอลโลกใช้งบวิจัย จับตา แนะเอกชนให้เอกชนร่วม ประยุทธ์ลั่น ประยุทธ์ลั่น เลิกไปก่อนกฎหมายขายชาติโบ้ยแค่หลักการ ปัดแตกหักพี่ป้อม หักป้อมพี่น้องตัดไม่ขาดยาศึกภูมิใจไทยปชปเลขากฤษฎีกาเผย มหาดไทยหอบร่างรับฟังความเห็นแล้ว ก็อาจจะสลิดกับ สลิดกับจอมพลปก็ยังหักกันได้นะครับ ประยุทธ์กับประวิตรนี่ ประวุฒิจะประยุทธ์กับประวิตรถ้าจะหักก็ไม่ใช่เรื่องแปลกครับ จอมพลปกับสลิดก็มีมาแล้ว มันเป็นเรื่องปกติในระบอบทหารไทยเนี่ยนะครับ ไอ้ที่ภาพบอกไม่ฆ่าว่าไม่ภาพอะไร ไม่ฆ่าน้องไม่ฟ้องนายไม่ขายเพื่อน ตรงข้ามหมดครับ ไปต่อ ออกหมายแดงล่าสามนายทุนจีน โจ๊กขอปปงยึดทรัพย์ชูวิทย์อัดตำรวจ ศาลประเพณีไทยนี่นี่ประยุทธ์นะ อันนี้ก็รับเอเปกครับโหประเทศเราอาชญากรมันเยอะขนาดไหนเนี่ยตำรวจก็มาแถลงข่าวเป็นผลงานครับ เอาคนจับมาเอาคนจับมาด้วยเออนะ อ่ะอยากแถลงข่าว <laughs> วันดีคืนดีก็มาแถลงข่าวกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด เงินเดือนเยอะดีคอรมอปรับข้ออาหารกลางวัน เพิ่มเด็กเล็กป หก ยี่สิบสองถึงสามสิบหกบาทนะครับ ประท้วงอ่านี้ที่ชาวบ้านหมู่ห้าหินกองราชบุรีปิดถนน เดือดร้อนจากบริษัท ก่อสร้างฝังแค้นไม่แจ้งให้ทราบ เออ อ่ะจากข่าวสดนะครับจากข่าวสดเราก็ไป เอ้ยไม่ใช่ จากเดลินิวส์เราก็ไปข่าวสดโอ้โหนี่ผมตื่นเช้าไปหน่อยนะเนี่ย เบอร์เลย ข่าวสด อ่ะข่าวสดนะข่าวสดนะ อ่ะด้านบนนะครับผู้บึ้มสยอง ลอยกระทงนครพนมบาดเจ็บนับสิบ ขณะรองผู้ว่าเปิดงาน ผู้บึ้มนี่ครับลานนาคาเลย เต็มเต็ม โมเมลด้านางนพมาศปีห้าหกหกห้านะครับที่พารากอนนะ ที่พารากอนครับตู่เคลียร์ใจป้อมยังไม่ย้ายพีรพันธ์แบะท่ารอ นายกสั่งภูมิใจไทย ประชาธิปัตย์พรรคลบสุมชัยหึ่มกัญชาตกยุบสภาครม.ถอนกฎหมายขายที่ต่างชาติแล้ว รับมหาดไทยกลับไปทบทวนนะ ตู่ปิดใจปิดห้องเคลียร์ใจป้อมยังไม่ย้ายพรรค <laughs> นี่ เขาแอบถ่ายรูปไว้ตรงนี้อ่ะ ตำรวจสากล ล่าส่งไทยสามเสียผับจีน ชูวิสันทนะฟัดกันอีกรอบอดีตเสียอ่างแฉมังกรใส่สูทเอฟแขวะถึงในตำรวจเก่า อีกฝ่ายโร่แจ้งร้องหมิ่นทันควันนะครับ อันนี้ก็รับเอเปกแถลงข่าวช่วย น้ำท่วมหลังละห้าถึงเจ็ดพันอย่ามาน้อยจัง ชาวนาไร่ละพันทำไมน้อยจัง <laughs> ได้ชื่อว่าช่วยนะ <laughs> อันนี้แฉเสียตรงเมืองกาญ ใช้ปืนข่มขู่เหยื่อเสพยาก่อนร่วมหลับนอนถ่ายคลิปโป๊ลุ้นกสทชวันนี้ ซื้อลิขสิทธิ์บอลโลก จุฬาค้านผิดวัตถุประสงค์ ใช้เงินกองทุนอ่ะโอเคเอาที่สบายใจเลยนะ ทั้งหมดก็สี่เล่มนะครับ ไทยรัฐเดลินิวส์ข่าวสดมติชน ก็ขอบคุณแฟนรายการทุกท่านที่ตามช่อง YouTube ชีพธรรม คำวิเศษณ์ครับสวัสดีครับ